สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ตักกี้นะคะ วันนี้ตักกี้พามาชมรถหล่อๆอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็นรถรุ่น Everest ค่ะทุกคน Everest ไทเทเนียมนะคะ4x4 ค่ะ เป็นรุ่นโฉมปี 2021 นะคะ เน้นเลยนะคะ ย้ำเลยนะ รุ่นโฉมปี 2021 ค่ะ ไทเทเนียมขับ 4 ค่ะ ราคาเฉพาะตัวรถนะคะอยู่ที่1ล้าน7แสนอ้อ1ล้าน8แสน9พันเพราะว่าคันนี้เป็นเบาะคอนยักภายในเหมือนรถพี่ขวัญชัยเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันว่าแต่งยังไงอะไรบ้างนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ คันนี้ใส่ชุด F เมกาแต่ว่าบอกว่าคันนี้นะคะ จะเรียกว่าเป็นรุ่นหน้าเล็กนะคะ หน้าเขาจะเล็กกว่ารถ ที่เราแต่งนิดหน่อยนะคะ คือ body มันจะต่างกันนิดเดียวนะคะ ซึ่งหน้าเขาจะเน้นแบบความกว้างนะคะ เน้นแบบว่าความกว้างบนล่างอย่างนี้เนาะ แต่ก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นกว้าง ซ้ายขวานะคะ คันนี้มีพิเศษค่ะ ฝากระโปรงนะฝากระโปรงพิเศษมากๆ 2 ชั้น 3 ชั้นเลยนะคะ มีสกู๊ปนะคะอันนี้คือเปลี่ยนทั้งฝากระโปรงนะ มีสกู๊ปแล้วก็มีสกู๊ปนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าฝากระโปรงแบบเชลบี้ ฟังไม่ผิดค่ะ ชื่อน่ารักด้วย ฝากระโปรงแบบเชลบี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นช่องให้ระบายอากาศใช้งานได้จริง ตัวนี้จะเป็นตะแกรงเหล็กค่ะทุกคน สีดำนะคะ ทนทานแข็งแรงมากนะคะ ฝากระโปรงแบบเชลบี้นี้นะคะ ถ้าพี่ท่านไหนอยากได้นะ แคปหน้าจอมาเลยนะคะ ว่าเอาเป็นตัวนี้ถ้าจำชื่อไม่ได้นะคะ กระจังหน้าค่ะ ขนาดใหญ่และกว้างนะคะ ตัวนี้เป็น ตะแกรงหรือตะข่ายนะคะ แบบรังผึ้งนะคะ กว้างมากๆนะคะ มาพร้อมกับไฟสิว 3 จุด แล้วก็ตัวหนังสือ FORD Ford แบบนี้ ตัวหนังสือเลือกได้บอกได้นะคะ ว่าจะทำเป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็มาดูที่ไฟหน้า ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะทรงตัว C ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ มีไฟ daylight ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟบนไฟล่างนะคะ เป็นแบบลูกแก้วโปรเจคเตอร์ค่ะนะคะ แล้วก็แค่นั้นยังไม่พอ ไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวค่ะ เหมือนเดิมค่ะ 5 จุดตรงนี้ทำงานคู่กันค่ะ ในส่วนของเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะ ยังใช้งานได้ปกติเพียงแค่ย้ายตำแหน่งจากกันชนเดิมมากันชนตัวใหม่ค่ะนะคะ แก้มหน้าเปลี่ยนค่ะ แก้มหน้าซ้ายขวา แล้วก็แก้มหลังซ้ายขวานะคะ มาดูด้านข้างกัน คิ้วล้อตัวนี้นะคะ มากับเซตของชุด F150 เมกาอยู่แล้วนะคะ รวมถึงตัว เหลี่ยมโค้งตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้คือจะเป็นช่องลมระบายอากาศนะคะ ไม่ใช่แบบว่าใส่มาแล้วใช้งานไม่ได้นะ ราคาขนาดนี้ใช้งานได้ทุกอย่างนะคะอ่ะเรามาดูช่วงล่างกัน ช่วงล่างคันนี้นะคะ ยกสูง 2 นิ้วนะคะ เปลี่ยนปีกนกค่ะ ใส่ยางนะคะ แม็กยางนะคะ ขอบ 20 ค่ะทุกคน ออฟเซ็ตลบ 44 นะคะหล่อๆมากๆเลยนะคะ ในส่วนของยางค่ะ สเปคยางของเขานะคะ จะเป็นสเปคยาง 35 12.5 R20 ทำไมต้อง 35 เพราะว่าจะได้ balance กันนะคะ กับขนาดความใหญ่โตของรถค่ะ ขับไปเท่มากๆนะ แล้วก็ดอกยางเป็นดอกยางแบบ MT หรือ Mud Terrain นั่นเองวิ่งลุยได้แบบว่าลุยโคลนลุยทรายได้หมดนะคะ บันไดข้างค่ะนะคะ เปลี่ยนเป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer ค่ะ ตัวนี้มีไฟส่องที่พื้นด้วยนะคะสำหรับขาลุยสาย Offroad ค่ะ จะชอบใส่บันไดตัวนี้มากๆเลย นี่มีไฟด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาแวะมาดูด้านใน ตัวนี้เป็นรุ่นเบาะคอนยักนะ1,809,000 ภายในเหมือนรถยุโรปเลยนะคะ ได้ feel อรรถรสแบบรถยุโรปนะคะสีแบบชามัว สีแบบว่า ดูสบายตามาก แล้วก็ที่สำคัญที่อยากจะโชว์ภายในนะคะทุกคน ลูกค้าค่ะ ใส่การเล่นไฟตามขอบต่างๆของรถโคตรเท่เลยนะคะ สามารถเลือกเฉดสีนะคะได้จากการโหลดแอปเข้ามือถือของลูกค้า เลือกได้100 กว่าเฉดสีกันเลย นี่เห็นกันชัดๆเลย อันนี้คือเราตั้งในส่วนของระดับ ไฟนะคะให้ปรับเปลี่ยนเอง นี่ นะตัวนี้เป็นระบบ 4 Wheel by Turbo เกียร์ออโต้แบบ 10 สปีดค่ะ หน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เลยนะคะ มีในส่วนของ Navigator นำทางด้วยนะคะ เบาะหน้าค่ะ เบาะหน้าปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้า มี scuff plate เรืองแสงมีไฟคำว่า Everest ด้วยนะคะ นี่อยากจะโชว์แสงไฟข้างในเราก็เลยพาชมเนาะ มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังก็นี่เลย มีระบบ ชาร์จไฟ มีหัวชาร์จไฟนะคะ แล้วก็มีปุ่มปรับแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ แล้วลืมบอกว่าคันนี้นะ มีซันรูฟด้วยค่ะทุกคน แต่เรายังไม่ได้เปิดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ คันนี้นี่ เราต้องเปลี่ยน แก้มท้ายด้วยนะคะ คือมาทั้งเซตของเขาเลย ถ้าเป็นรุ่น ชุดแต่ง F Mega ไฟท้ายค่ะ เป็นไฟท้ายแบบ LED เปลี่ยนทั้งโคมเปลี่ยนยกเซตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเปิดไฟนะ ไฟเขาจะโชว์แบบนี้ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ มันก็จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งตรงกลางนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวคาดตรงนี้มาใหม่นะคะ เราใส่ไปหลายคันแล้วนะ ก็ ถ้าเปิดไฟนะคะ จะขึ้นโชว์เป็นสีแดงแบบนี้ ถ้าเราเหยียบเบรกค่ะ จะขึ้นคำว่า Everest เลยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็คันนี้ เปิดปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ แม้กระทั่งเราจะใช้เท้าเตะนะ เซ็นเซอร์ด้านล่างก็ได้นะคะ นี่คือรองรับหมดเลยนะคะ นี่ เบาะด้านหลังแถว 3 นะคะ ก็เป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ โอเคนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น Everest นะคะไทเทเนียมนะคะขับเคลื่อน4ล้อค่ะ ปีโฉมนะคะ รุ่นโฉมปี 2021 ค่ะ รุ่นเบาะคอนยักค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,809,000 บาท แต่ถ้าไม่ใช่เบาะคอนยักนะคะทุกคนอยู่ที่ 1,799,000 บาท อยากแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะ ทักฟอร์ดพระนคร by ตักกี้ได้เลย เบอร์โทร 0944064224 นะคะ เบอร์โทรเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ ทักไลน์กันมาได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจนะคะ กดแชร์เพจตักกี้ให้ด้วย แล้วอย่าลืมเข้าไปดู YouTube นะฟอร์ดตักกี้ค่ะ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ